ทำไมเราต้องฝึกจิตให้มีพลัง พลังทางจิตวิญญาณขั้นสูง คือสิ่งหรือพลังทางจิตวิญญาณที่หลายคนเชื่อว่า สามารถช่วยให้พวกเขาเอาชนะการเสพติดและความท้าทายอื่นๆได้สำหรับบางคน พลังที่สูงกว่านี้คือเทพเจ้า เช่น พระเจ้า อัลเลาะห์ หรือพระพุทธเจ้า สำหรับคนอื่น พลังนี้ครอบคลุมถึงธรรมชาติ จักรวาล หรือความเชื่อมโยง ระหว่างสิ่งมีชีวิตทั้งหมด อาจหมายถึงจิตสำนึกของกลุ่ม ซึ่งการสนับสนุนและคำแนะนำจากผู้อื่น ช่วยให้เกิดความรู้สึกถึงจุดมุ่งหมายและทิศทาง ความเชื่อในพลังที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ถือเป็นหัวใจสำคัญของโปรแกรมการฟื้นฟูมากมายในความเป็นจริง การฝึกจิตให้มีพลังจิตที่สูงขึ้นตามลำดับ ตั้งแต่ระดับ 1-20 เหล่านี้คือการรับรู้ว่ามีพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าที่สามารถให้การสนับสนุน และคำแนะนำในการเลิกเหล้าได้ เลิกบุหรี่ เลิกยาเสพติด และบำบัดโรคทางกาย โรคทางใจได้ ผู้คนมักเรียกพลังอำนาจที่สูงกว่าของตนด้วยชื่อที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับภูมิหลังทางศาสนาและวัฒนธรรม ตัวอย่างเช่น ชาวคริสต์อาจเรียกพระเจ้า ส่วนชาวมุสลิมเรียกอัลเลาะห์ ชาวพุทธอาจเรียกพลังอำนาจที่สูงกว่าของตนว่านิพพาน และบางคนอาจมองว่า เจตจำนงของตนเอง เป็นพลังอำนาจที่สูงกว่าด้วยซ้ำ การตีความเกี่ยวกับพลังอำนาจที่สูงกว่า อาจแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล แต่โดยทั่วไปแล้ว พลังอำนาจดังกล่าวถือเป็นองค์ประกอบสำคัญ ของกระบวนการฟื้นฟู โดยการพึ่งพาพลังอำนาจที่สูงกว่า ผู้คนสามารถเปลี่ยนความคิดไปสู่การเลิกเหล้าและตระหนักถึงข้อจำกัดและความต้องการ การสนับสนุนของตนเอง ความเชื่อดังกล่าวสามารถให้ความสะดวกสบาย ความแข็งแกร่ง และความรู้สึกถึงจุดมุ่งหมาย ในช่วงเวลาที่เกิดวิกฤต และความยากลำบากบนเส้นทางสู่การฟื้นตัว โดยสรุปแล้ว พลังอำนาจที่สูงกว่า คือสิ่งหรือพลังทางจิตวิญญาณที่ช่วยเหลือบุคคล ในการแสวงหาการฟื้นตัวจากการติดยาและความท้าทายอื่นๆ พลังอำนาจนี้สามารถตีความได้หลายวิธี ขึ้นอยู่กับความเชื่อทางศาสนาและวัฒนธรรมของบุคคลนั้น ไม่ว่าจะเข้าใจอย่างไร ความเชื่อในพลังอำนาจที่สูงกว่าสามารถให้ความแข็งแกร่ง คำแนะนำและความหวังในช่วงเวลาที่ยากลำบากได้ การฝึกจิตให้มีพลังจิตสูง จึงสามารถเยียวยา ฟื้นฟูสุขภาพ ให้มีสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรง วิธีสังเกตว่าตัวเรามีพลังสูงขึ้นหรือไม่นั้น โดยการฝึก ถ่ายภาพตัวเอง หมั่นเช็คออร่า และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ วิชาพลังจักรวาล วิทยาศาสตร์ทางจิต อย่าลืมทำสมาธิ ปรับสมดุลจักระทุกวันนะคะทุกคน The Master Healing Master บุญญาภรณ์ ศิษย์วิชาพลังจักรวาล เกื้อกูลบุญญาภรณ์